ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวสวนกล้วยไม้นะคะ ปุ๊กมาช้าไปค่ะ เขาตัดดอกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็มาเหลือดอกที่จะไว้ตัดวันต่อไปนะคะ แต่ก็ยังมีให้ถ่ายอยู่นะคะ งามนะคะ ค่ะนี่นะคะ ตรงข้างหลังปุ๊กนะคะ จะเป็นแบบว่าดีนะที่มองเป็นร่องน้ำเกือบเกือบตกแล้ว เดี๋ยวก่อนขอข้ามก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งฮึบอืมนะคะ ข้างหลังปุ๊กนะคะ มันจะเป็นแบบว่าดอกเยอะมากนะคะ แต่พอเวลาถ่ายแล้วไม่สวยค่ะ อันนี้ต้นงามมากนะคะ ต้นงาม นี่ดอกนะคะ ดอกกำลังออกนะคะกำลังตุมๆนะคะ ยังไม่บานนะคะ ค่ะ อันนี้ดูค่ะ ดอกกล้วยไม้นะคะ งามนะคะ เมื่อกี้นะคะ ถ้าไม่มองนะคะ ตก ตกคลองแน่เลย ตกร่องน้ำแน่เลยนะคะ นี่นะคะ ดูไปไกลๆนะคะ เสียดายจังเลย มาช้าไป นี่นะคะ สวย ไม่มีสีขาวเหรอ นี่นะคะ ค่ะอุ้ยอันนี้ อันนี้ดอกงามมากนะคะ ดูสิคะ สวยมากมากเลย อืม ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำอีกนะคะ พี่หนึ่งกำลังทำ มาขอถ่ายทำค่ะ มาขอเจ้าของสวนถ่ายทำนะคะ ขอลุงเสริม ขอป้าหล่อ แล้วขอพี่หนึ่งนะคะ เก็บชั่วโมงค่ะตอนนี้ค่ะ พามาดูนะคะ บรรยากาศสวยๆของสวนกล้วยไม้นะคะ ถ้ามีสีขาว น่าจะสวยนะคะ สีขาว ขอถอยหลังหน่อย ถอยหลัง ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปนะคะ นี่นะคะ คือ แดดก็ร้อนอยู่นะคะ โหมีแต่ดอกตูมๆ ดอกตูมเยอะมากเลยนะคะ ดอกตูม ดอกตูมๆนี่นะคะ ดอกตูม มีดอกตูมนะคะ ปึ๊บ มาทางนี้นะคะ อันนี้ก็ดอกตูมนะคะ อันนี้ดอกใกล้จะบานนะคะ เช้าก็น่าจะบานแล้วนะคะ นี่ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ เก็บได้นะคะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ดีเหมือนกันนะคะ สวยงาม อะไรที่เป็นดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ ขึ้นชื่อว่าดอกไม้จะสวยมากนะคะ นี่นะคะ ดอกตูม ช่อนี้สวย ช่อนี้สวยนะคะ ช่อนี้สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเดินให้สุดตรงนู้นเลย สวย สวยไหมคะ ต้นก็งามงาม ใบอวบอวบ ไปอีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่งจะสุด จะสุดแถวแล้วนะคะ จะสุดแถวแล้ว อันนี้ก็งามนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ พามาเที่ยวสวนกล้วยไม้นะคะ ค่ะ สวยไหมคะ ดอกอาจจะน้อยนะคะ เพราะว่าเขาตัดไปแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ